สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับวุธภูไทใจดีนะครับ วันนี้ก็จะมาพรีวิวรีวิวบ่อปลาคาร์ฟครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ติดกระเบื้องนะครับ กาวยาแนวแล้วก็พรุ่งนี้เช้าจะเอาน้ำเข้ายังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับ ยังเกระเกอะเกะ <laughs> นี่ช่างเป็ดนะครับ ไม่ใช่เชงเป็ดนะครับ ช่างเป็ด แม่นปะเป็ดโปร เป็ดโปร
รูปกระติกกระติก
ครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ บ่อสี่ตันครึ่งนะครับ สี่ตันครึ่ง เลี้ยงปลาคาร์ฟสวยๆได้สิบ สิบตัวขึ้นครับ แต่เราจะเลี้ยงสักแปดตัว เพราะว่าแปดตัวนี้เป็นโง่เฮงนะครับ
สองนิ้วครับ
โง่เฮงดี ก็ไปดูตำรานะครับ ผมไม่รู้ตำรานะฮะ
ตัวสิบสองนิ้วเอามาเลี้ยงหรือเอามากะนั้นเอามากิน
ก็ประมาณห้าสิบเซนนี่ได้แปดตัวนะครับ <coughs> ห้าสิบถึงหกสิบเซนนะฮะ ตัวหนึ่งอันนี้นะครับช่างกะนะฮะ
ปากกาลมจากญี่ปุ่น
ปากกาลมจากญี่ปุ่นไว้ดูปลาสวยๆนะครับ ก็ออกมาประมาณนี้นะครับ เราจะวางต้นดอกไม้นะฮะไว้ข้างๆนะครับ
ไว้นั่งกินเปะสะ
ไว้นั่งกินแปะสะสั่งได้แล้ว
กินเปะทุกวัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะได้ดูนะครับ คลิปต่อไปจะได้ดูระบบน้ำนะครับ น้ำวนน้ำอะไรน้ำตกนะครับผม ก็ฝากกดติดตามกดสับตะไคร้ให้กันเยอะๆนะครับ กับช่องแฟนเพจวุธภูไทใจดีนะครับ ช่อง YouTube นะครับ ขอบคุณครับ